Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์รีวิว ไอ ดี ตอนที่ สามร้อยสิบเจ็ด กันดีกว่ากับ ไอ ดี ของคุณนัทสึนะฮะอยากเป็นคนที่เธอรักบ้าง โอ้โห พวกเรารักคุณนัทสึอย่างแน่นอนฮะ ก็มาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างมาถึงผมก็โดนจับมาปล่อยเกาะไว้ซะแล้ว <laughs> ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้เลยเนี่ย โอ้โห คือดูสูงมากๆนะ แล้วก็ดูอยู่ที่ไหนไม่รู้ด้วย ผมเองยังไม่ได้เคยมาเหยียบอะไรแถวๆนี้เลยนะ โอ้มีอ๋อมันมีจุดวาร์ปอยู่ข้างหลังเลยนี่หว่า โอ้ดูเป็นเกาะที่น่าต้องสำคัญกับการสำรวจอย่างแน่นอน แล้วก็มีตี้อเล็กชิโน่นะยืนอยู่นะนี่เลยนะ ท่านพ่อถือหอกเจด มีเย่หลันถือธนูประจำตัวด้วยนะฮะ เบนเนตคาซึฮะแบบจัดเต็ม คาซึฮะใส่ดาบ อี เอ็ม นี่เลยก็เป็นสี่ตัวแรกที่เจ้าของ ไอ ดี นี้เอามาโชว์พวกเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ดูเหมือน patch ห้าจุดสองนะเขาจะเล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ จุดวาร์ปทุกที่ถูกเปิดแล้วยกเว้นหนึ่งจุด ตรงนี้สำรวจหมดแล้วนะฮะ โอเค ก็ก่อนอื่นที่ไปดูกันต่อเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ด้วยนะ เรากำลังเดินทางไปสู่หนทาง หนึ่งแสน subscriber ของเรานั่นเอง และฝากพบกับผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราสักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเค กลับมาเรื่องมาต่อ ก่อนจะลุยกันเนี่ยก็ขอแจ้งก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยคิว ดี วี ดี เริ่มน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากที่จะได้ ดี วี ดี แบบนี้เนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Lakoi Play ได้เลยนะครับผมคิวเริ่มสั้นแล้วนะก่อนหน้านี้โอ้โหบอกเลยว่าคิวเป็นเดือนนะตอนนี้เริ่มเริ่มเบาบางแล้วเริ่มเริ่มทยอยเคลียร์ได้แล้วอ่ะมาดูกันเลยดีกว่ากับตี้แรกของเขานะอเล็กชิโน่นะฮะถือหอกเจดนี่เลย crit rate จัดเต็มดู stat สิเจ็ดสิบหก ร้อยเก้าสิบสองนะฮะถือว่าใช้ได้มากๆแล้วก็ Artifact เป็นอู้ Artifact ไม่ไม่ใช่เซตประจำตัวนะแต่เป็นสอง Attack เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็นเพราะว่าออฟรองดีกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าฟาร์มไม่ได้นะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดออฟรองดีกว่าเนี่ยก็สามารถใช้เซตนี้ไปได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะหรือถ้าเผอิญมันมีตรงเซตมาพอดีโอ้โหแต่เหมือนจะไม่มีได้ถ้วยเซตนี้ อี เอ็ม มาเต็มเลยน่าจะพยายามฟาร์มเต็มเซตให้อเล็กชิโน่แหละแต่ว่าไม่มานะ <laughs> เฮ้ยมีหัว crit rate ว่ะเดี๋ยวนะอันนี้หัว crit rate เฮ้ยมีสามชิ้นแล้วนี่โอ้น่าจะขาดนาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์แน่เลยอ๋อนี่ไงนี่ไงขาดนาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์กับถ้วยไฟคือมันต้องมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งอ่ะก็ต้องใส่เซตต้มยำไปก่อนก็พอได้แต่ผมว่าถ้าเกิดเหมือนมีเวลาเพิ่มก็ฟาร์มเพิ่มได้แต่ถ้าไม่ต้องอะไรไม่ไม่ได้จำเป็นต้องฟาร์มเพิ่มแล้วถ้าอยู่ที่ว่าอวยมากขนาดไหนนะฮะโดยรวมๆน่าจะแรงแล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้ลอง test ดูกันแล้วก็เย่หลานถือธนูคัดหนึ่งนะอะคอซิมูลคราใส่ emblem จัดเต็มหนึ่ง สิบ สิบอเล็กชิโนก็สิบ สิบ สิบพรสวรรค์นี่อย่างแน่นเย่หลานก็ถือว่าปั้นมาอู้ อี อาร์ ดีมากเลยนะ ถือธนูประจำตัว อี อาร์ เยอะเลือดเยอะ crit rate crit damage ได้ดีขนาดนี้นะฮะเยหลานนี่ถือว่า full มากนะ แล้วก็มีเบเนตใส่อัลคิล่าโนเบลสโอเคเบเนตก็ full อยู่แล้วนะไม่ต้องพูดถึงเยอะ คาซึฮะใส่เซฟอสมูนไลท์มีดาบอื่นไหมโอเคดาบนี้ดีสุดแล้วนะ อี เอ็ม เยอะดี แล้วก็มีเซโลเนนด้วยนะที่ถือดาบฟาโวเนียสใส่เซตประจำตัวเรียบร้อยนี่เลยเซโลเนน อี อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม Defense สามพันสองร้อย ถือฟาโวก็น่าจะโอเคอยู่แล้วนะไปต่อที่ไรเดนดีกว่าไรเดนถือดราก้อนเบนขัดห้านะเป็นไรเดนสายสาย อี เอ็ม เหรอเดี๋ยวนะปั้น crit rate crit damage เหมือนไรเดนธรรมดาแต่ว่าทำไมถือดราก้อนเบนล่ะ ใส่เซต emblem ด้วย และไรเดน ไรเดน ซี สาม แต่ว่าไม่มี โอ้โอ้โอเคโอเคผมโดนสับขาหลอกครับทุกคนเกือบแล้วเกือบคิดว่าไรเดน ซี สาม เอามาถือหอกนี่แล้วจะแบบเกือบเกือบอันนี้แล้วเกือบขยี้เพิ่มเติมแล้วว่าทำไมไม่เปิดอาวุธโอเคมีอาวุธเขายังชั่วหน่อย โอ้โอเค stat ค่อยดูแบบค่อยดูโอเคแบบนี้คือใช้ได้เลยนะฮะ crit damage อาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่า crit rate ก็เยอะเยอะเหมือนกัน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นะขอแอบดู artifact ชิ้นนี้หน่อยโอ้นี่ไงลง defense เยอะเหมือนกันนะชิ้นนี้นะเอ่อถ้วยนอกเซตเนี่ยอาจจะมีดีกว่านี้ไหมอยากรู้อะคือผมอยากรู้ว่าเขามีดีกว่านี้ไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบดูแป๊บนึงโอ้ อ๋ออันนี้เท่ากันเลยอันนี้เฮ้ยอันนี้ดีกว่านี่อันนี้มี roll ไปลง Energy Recharge ด้วยอะ crit rate หกจุดหก crit rate สิบสามแต่เข้าใจว่าน่าจะอยากได้ crit damage แหละ crit damage มันน้อยอยู่ไงเออนาฬิกา Energy Recharge crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะคือประเด็นคือผมรู้สึกว่าเราปรับปรับนิดหน่อยแล้วน่าจะแรงแรงกว่านี้ได้ไงก็เลยมาลองกดกดเล่นดูนะเอออันนี้ crit rate หนึ่ง สอง สาม สี่ roll อันนี้ crit rate สอง roll crit damage สอง roll น่าจะแรงเท่ากันโอ้ขนนกนี่แอบแอบไปไปเยอะอยู่ดอกไม้ crit rate เจ็ด crit damage สิบสี่โอ้ลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ไหมล่ะ crit rate หก crit damage สิบเก้าถ้าเราเอา Energy Recharge ที่ดอกไม้ออกแล้วเราไปเปลี่ยนถ้วยนี่เอาล่ะคือมันน่าสนใจมากนะผมว่ามันปรับนิดนึงอ่ะน่าจะแรงขึ้นได้อีกแต่ว่าจริงๆ ซี สาม อ่ะยังไงก็แรงอยู่แล้วนะโอเคเอาไปต่อเครือฉิงถือมูฟแฟงอ่ะข้ามไปเลยแล้วกัน <laughs> คินิดก็มานะไอดีนี้มีคินิดด้วยนะใส่สเปนสปาย artifact ประจำตัวคินิด ซี ศูนย์ แบบไม่มีอาวุธนะคินิดบ้านๆนะ crit rate สี่สิบหก crit damage สองร้อยยี่สิบสองโอเคก็ถือว่าปั้นปั้นเต็มแล้วตัวนึงเลยเป็นถ้วย damage ไม้ที่แบบโอ้โหออฟลองอย่างดีนะฮะแล้วก็มีนาฮิดะด้วยนะที่ถือ Sacrificial Fragment ใส่ Deep Boot ซี ศูนย์ นาฮิดะ ซี ศูนย์ โอ้ stat ดีเหมือนกันนะเนี่ย อี เอ็ม เจ็ดร้อยกว่า crit rate ห้าสิบ crit damage หนึ่งร้อยนี่ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะแปลว่า Artifact นี่แอบเถื่อนนะเนี่ยโหเนี่ยโอ้ดอกไม้ crit rate หก อี เอ็ม สี่สิบสองโอ้พอไหวพอไหวอุ้ย Artifact ไปได้อีกนะเนี่ยที่จริงแล้วเดี๋ยวนะอุ้ยอันนี้ดีกว่านี่โอ้ย crit rate สองเปอร์เซ็นต์ crit rate crit damage ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อี เอ็ม หายไปยี่สิบโอเคผมไม่แก้แล้วกันนะผมว่ามันมันคือมันดีอยู่แล้วอะถ้าแก้ก็อาจจะดีขึ้นนิดน้อยลงนิดเดียวเอง พี่นิวิเลตก็มาครับ Sacrificial Jade นะฮะ เอาพี่นิวซีหนึ่งโอเคได้ลองเล่นซะหน่อยแล้วผมกำลังคิดอยู่เลยว่า ไอ ดี หลักของ lakoi เองเนี่ยจะเปิดพี่นิวดีไหมนะ ขอลอง test อีกสักรอบหนึ่ง ไอ ดี นี้ว่าอาวุธสายฟรีจะแดงขนาดไหน crit rate เจ็ดสิบ crit damage สองร้อยยี่สิบหกแต่ไอ้ Sacrificial นี่ก็ไม่เชิงเป็นสายฟรีเนอะอันนี้ก็เหมือนต้องเป็น Metal Part ไหม แล้วก็เพิ่งขัดหนึ่งเองด้วยนะฮะโอเคแล้วก็จีนโมนะอ่ะที่เหลือไม่ค่อยได้ปั้นละโอเคเป็นเป็นอันครบถ้วนกระบวนความตัวห้าดาว ไอ ดี นี้นะก็อ่ะเราไปลอง test กันดีกว่าเป็น ไอ ดี ที่ดูแบบไม่ได้มีตัวหวือหวามากแต่ก็ดูครบตี้อยู่แล้วเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยก็เคลียร์ Abyss ดาวเต็มเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะมาดูกันดีกว่าตี้แรกมีแต่ตัวธาตุไฟเราต้องใส่พี่นิวไปลุยอ่าส่วนตี้หลังเนี่ยมีตัวธาตุทั่วไปกับมีบินได้เราใส่พี่อเล็กไปลุยดีกว่าแล้วก็เหมือนเมื่อกี้จะเห็นบอสน้ำด้วยโอ้โห แย่แล้วทุกคนผมเพิ่งทำคลิปไอ้ไกด์จงหลีไปอะแล้วผมเพิ่งพูดไปในคลิปนั้นว่าผมสู้ไอ้ตัวบอสน้ำเนี่ยแล้วไม่มีจงหลีที่ไรเนี่ยผมแตกทุกทีเลยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยได้พิสูจน์กันวันนี้แหละแต่ผมจะเอาเซโลเนนไปเป็นเหมือนกันชนนิดหน่อยคือเซโลเนนมันสร้างไอ้ผลึกโล่ได้ไงน่าจะพอช่วยเรากันชนได้แล้วก็เบนเนตฮิลอ่ะมีฮิลมีสร้างโล่จริงๆก็อยากเอาเย่หลันไปนะคือถึงแม้มันจะเป็นตัวธาตุน้ำก็ตามแต่ว่าห้องนี้มันช่วยเราสอยสอยบอสได้แต่ตามหลักก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าไอ้บอสตัวสุดท้ายมันเป็นธาตุน้ำเย่หลันคือช่วยอะไรไม่ได้ใดๆเลยนะเออเอาธาตุไฟฟ้าไปอาจจะเหมาะกว่าจริงเอาไดเดนไปน่าจะได้เหมือนกันนะเนี่ยเอาไดเดนไปป่าเล่นก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะไม่มีตัวสอยบอสตัวนั้นนะเนี่ยไม่เป็นไรลองดูแล้วก็ห้องนี้เอออยากเล่นพี่นิวแล้วก็เล่นอะไรดีอะพี่นิวซิงชิวคาซึฮะแล้วก็อีกตัวนึงตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรดีฮะตีนี้เออไอดีนี้เขาจัดทีมยังไงวะเนี่ยพี่นิวซิงชิวคาซึฮะนาฮิดะเหรอไรเดนเหรอคินิตเหรอคือตัวเขาดูไม่เยอะมากนะจริงๆอ่ะผ่านอบิดาวเต็มได้นี่ถือว่าแบบปั้นถูกตัวจัดๆอ่ะแต่ผมว่าดูแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องพี่นิวหนึ่งตี้อเล็กซิโนหนึ่งตี้แต่จริงเซโลเนนไงเซโลเนนมันมาอยู่ตี้บนได้ถูกปะถ้าผมไม่ได้กลัวตายอ่ะแล้วก็ด้านล่างก็เอาแบบคาซึฮะเฮ้ยคาซึฮะมีแล้วหรือด้านบนมันต้องเป็นกึ่งกึ่ง Hyper Bloom อะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ไรเดนถือดราก้อนเบนเมื่อกี้นะผมเดาว่าเจ้าของไอดีเล่นสายไฮบริดคือเอาเอาไรเดนเป็นตัวไฟฟ้าแนวเข้าไปในในตี้ด้านบนอ่ะแล้วเป็นนาฮิดะไรเดนอะไรเงี้ยมันก็จะจะพอไปได้อะไรประมาณเนี้ยนะประมาณนี้แต่ไม่มีตัวฮิวเลยนะเล่นยังไงวะ เอาซิงชิวฮิวเหรอแต่ห้องบนอาจจะไม่ต้องใช้ผมว่าผมเดาว่าพี่นิวเด็กก็ฮิวตัวเองได้นะผมเดาว่าอาจจะประมาณนี้แล้วก็ ด้านล่างก็อาจจะเป็นแนวแนวเนี้ยหรือเซโรเนนอยู่ตรงเนี้ยอ่ะซึ่ง ก็ลอง test กันดูเลยแล้วกันนะผมจะเอานาฮิดะออกเอา คาซึฮะใส่เพื่อรวบมอนแต่นาฮิดะก็น่าจะได้เหมือนกันลองดูเลยดีกว่าเอาแบบนี้เลยเปลี่ยนเงาไรเดนแล้วด้วยไรเดนไม่ได้ใส่ Hyper Bloom หรอกแต่ว่าลองดูว่าไหวหรือเปล่าพี่นิวิเลตน่าจะพอฟัดได้อยู่เพราะพี่นิวิเลตฮิวตัวเองได้แล้วเจอมอนที่แปะไฟตัวเองรัวๆมีซิงชิวด้วย อ่าซิงชิวเปิดดาบน้ำต่อต้าน ต่อต้านไอ damage ได้นิดหน่อย มา ขอดู damage หน่อยพี่นิว ขอดูปาโปโปโปโอ้ยเบาขนาดนี้ เหมือนมอนเหมือนมอนมันตัวสีฟ้าฟ้ามันอาจจะต้านธาตุน้ำนะตัวนี้นะ โอ้โหอย่างเบา โอ้โห โอ้โหโดนมอนทุบหน้าแรงด้วย Hyper Bloom ทีละห้าพันน่ารักมากเลยน่ารักกุ๊กกิ๊ก ไรเดนต้องโชว์หน่อยแล้วไรเดนสี่สามปาดอืมแสนหนึ่งพอไหว ไรเดนสี่สามปาดแสนหนึ่ง แสนหนึ่งพอไหวนะฮะ อ่ะพี่นิวมาปิดเกมปิดเกมเอออย่างน้อยมันก็ตายแล้ววะ ไอสองตัวนี้น่าจะง่ายขึ้นทุกคน น่าจะง่ายขึ้นน่าจะง่ายขึ้นมา ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บพี่นิวเปิดคืนน้ำไปไปยัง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 พี่ไปยัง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  ใช้ได้อ่ะเปลี่ยนตัวออกก่อนเดี๋ยวอยู่สนามนานเกิน อ่ะมาปั๊บ พี่นาฮิดะป้ายพี่ไรเดนป้ายพี่นิวขออีกรอบไปยัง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  มันเกือบตายแล้วครับไรเดนออกมาและปาดปิดจบ นี่ปาดปิดจบอย่างสวยงามโอ้โหตีเฉพาะกิจนะฮะ อ่าไปต่อทีมนี้ เยหลานเปิดก่อนปั๊บ เซโรเนนบัฟปั๊บเปิดฮิว เบนเนตฮิวนี่เอาเอาสองฮิวมาเล่นกับอเล็กชิโน่คืออะไรวะเนี่ยเมาวะเนี่ย ใครเห็นก็ว่าเมา เอาสองฮิวมาเล่นกับพี่อเล็กเนี่ยฮะ งงปะเนี่ย ได้ข่าวว่าอเล็กมันฮิวไม่ขึ้นนะ นี่ไปฟาดไป ปั๊บปั๊บ อุ้ยกระเด็นเลยเว้ย นี่เคลือบเคลือบไปยิงยิงแล้วกดเบิร์ดฮิว นี่แสนห้า เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ ปั๊บ เยหลันพลังงานไม่มาเยหลันพลังงานไม่มา ไม่เป็นไรตีสดห้าหมื่นโอ้โห พี่อเล็กของเจดไม่ทำให้ผิดหวังแรงมาก อุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย <laughs> เกือบตายเมื่อกี้เห็นไหมโอ้โหปุ้งทีนึงจะด้องเลยเมื่อกี้ ไป มันหมดกองแล้วครับพี่อเล็กลุยมัน เอ้ย พี่อเล็กตายจะผ่านอยู่แล้วจะผ่านอยู่แล้วต้องเล่นใหม่โอ้ยเอาแล้ว อยู่ไม่ได้ อุตส่าห์เราไซโรเนนไปยังตายเลย โอ้โห อย่าให้ใครเห็นนะว่าเราเล่นอย่างนี้ โอ้โห น่าเกลียดจัด อ่ะ ไปต่อ อ่ะ รอบนี้ ตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ ลาก่อยฮะ อย่าแกล้งไอดีเขานะฮะ ขอร้อง อเล็กชิโน่เนี่ยกด E ก่อนทีนึงแล้วเปลี่ยนตัวอื่นก่อน แล้วค่อยเอาอเล็กชิโน่มา มาเคลือบนะฮะ อย่ากาวนะฮะ มาเคลือบแบบนี้ นี่ เคลือบแบบนี้ อย่างนี้ แล้วค่อยตีนะฮะ มันจะแรงกว่า you know that เนี่ย มันจะเคลือบแบบไฟเนี่ย เออ ประมาณนี้แหละ ลาก่อย เล่นเป็นยัง เล่นเป็นยังฮะ เอาแล้วเมื่อกี้มึงอันติไม่โดนอีก โอ้โห กาวอีก โอ้ มันต้องกระโดดหลบนี่หว่าใช่ปะ กระโดด โอ้ เวลาบอสมันช้าเราต้องกระโดดไว้ทุกคน เล่นเป็นละ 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 กระโดด อ้าว โดนอยู่ดี ไม่ได้ช่วย ฟันแปดหมื่น หืม ฟันมันมาก ฟันแบบไม่อยากกระโดดเลย นี่ นี่ ไปต่อครับผม ทรงดีอยู่ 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 อย่าตายก็พอ ไป เออ สวย กระโดด เอาวะ ปิดไปเลยจังหวะนี้ สิบวิ มา แปดหมื่น อุ้ย มันยังไม่ตาย เฮ้ย มันยังไม่ตาย ห้าวิ สี่วิ สามวิ เอ้ย สองวิ หนึ่งวิ อ้าย ศูนย์วิ ทันด้วยอ่ะ ทันได้ไงอ่ะ <laughs> น่าเกลียดมาก เป็นการเล่นอเล็กชิโน่ที่น่าเกลียดที่สุดเลย มันไม่มีปู่จงแล้วเราเล่นอย่างนี้แหละนะทุกคนนะ นี่แหละคือเอฟเฟกต์นะ ก็ปู่จง rerun แล้วนะทุกคนก็ไปไปคว้ามาได้นะ จะได้ไม่เป็นแบบนี้นะฮะ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ นี่แน่ไอเสือเขียว ไอเสือเขียว เจอพี่นิวกูหน่อย นี่ พี่นิวกูฮิวได้นะ นี่กูไม่กลัวมึงหรอก เพราะกูฮิวได้ นี่กูฮิวได้นะ เห็นเปล่า เห็นเปล่า อะไรเด่นกูก็มีอันติอย่างนี้ด้วยนะ เอาถึงแม้จะไม่โดนอีกแล้ว โอ้ ไม่โดนอีกแล้ว อะไรเด่น ซี สาม นะเนี่ย เอามาทำเล่นๆได้ยังไงเนี่ยฮะ ว่าจะว่าไปทำไมเราไม่ไม่เล่นที่ National วะ ที่ National นี่เคลียร์เลยนะจะบอก โอ้โห อย่างโหดเลยอะ ไม่เป็นไร พี่นิวก็คล้ายกันนั่นแหละ นี่ อื้อหือ ดูเขาขี่ตะกอน ตายนะครับ ไอหุ่นนี่ยังไงเนี่ย ไอหุ่นเนี่ย ไอหุ่นนี่ยังไงเนี่ยฮะ นี่ ลบ โอเคสวยไปเลยพี่นิวฉีดมันเออฉีดหน้ามัน ทำไมมันนานขนาดนี้อืมไม่เป็นไรฉีดไปอืม อุ้ยอุ้ยมันเบอร์เจียนใส่หน้าเราเหรอ เฮ้ย
稲光。
นี่นะจะได้เล่นป่าหน่อย หิวหิวซิงซิวหิวหน่อย เอาดาบน้ำมาหิวหน่อย
痛くしちゃうかも。
พี่นิวไปมา มารอบนี้แหละต้องจบแล้ว จบแล้วต้องจบแล้วเออแอบเหนื่อย แอบเหนื่อย อ่าอันนี้ยังไง อันนี้ผมลองเอาเบเนตแอบฮิวก่อนได้ป่าวะสมมติ โอ้ฮิวไม่ขึ้นเลยวะ ฮิวไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย ฮิวไม่ได้ใดๆเลยเนี่ยเฮ้ยเยหลันยิงธนูได้ โอ้ยอย่าเพิ่งอู้ลงบาซูก้าใส่หน้าไม่ได้ยิงเลย เออนี่เอามาเพื่อสิ่งนี้เท่านั้นแหละบอกเลย แค่จังหวะนี้แหละแค่เมื่อกี้แหละ
じゃあ行くよ。
มา
山の
แล้วหนึ่งนาทีกูจะไปฆ่ามันทันยังไงวะเนี่ยฮะ ตายแน่เลยวะกำลังใกล้ตายแล้วตอนนี้ตอนนี้ลาก่อนจะตายเร็วๆนี้แล้ว เลือดน้อยจัดเลยพี่อเล็กโอ้โห
捕まえた。ほっ、急がなくてもいいのよ。終わりね。
ป๊าบ ป๊าบ
響け。格のね。
ป๊าบ ป๊าบ ระวังเปิดอันตีก่อนเพื่อฮิวนี่เลือดเด้งมาแล้ว โอ้มันเพิ่มต้านไฟแล้วว่ะ โอ้โหไม่ทันว่ะ เราเล่นอ่อนไปหน่อยว่ะกับไอดีนี้เจ้าของไอดีเล่นเก่งมากเลยเนี่ยโอ้โห นี่หลานกูว่าจะตาย เอาไม่ล่วงอ่ะรอบนี้เอาล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้วเออ
捕まえた。
เวลาเกินแล้วอ่ะทุกคนขี้เกียจเล่นใหม่แล้วนะขอเล่นไปเลยกัน
じゃあ行くよ。
เป็นเคสที่ฝีมือไม่เท่ากับช่องไอดีนะเคสแบบนี้ <laughs> เคสฝีมืออ่อนกว่าก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ โอ้โหลืมเอาอะไรคิโนมาเซตก่อนอีกแล้ว เอ้ยแรงอยู่เว้ยช็อตนี้ไม่ค่อยแรงแล้วอุ้ยจะตายเอ้า โอ้ยไม่มีโล่แล้วมันเป็นตัวอย่างนี้อ่ะโอ้ยรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายถ้าตายอีกเราต้องเราจะเป็นต้องยอมแพ้แล้ว เฮ้ยดีนี้เจ๋งว่ะแต่ผมว่าถ้าผมเปลี่ยนตี้เป็นตี้ national ผมว่าผมเล่นได้นะ ลองไหม ลองเปลี่ยนตี้ดีกว่าผมว่าห้องล่างเนี่ยเท่าที่ดูลักษณะเนี่ยมันเป็นตี้นี้ได้แต่ไม่ได้ตี้นี้ก็ตายว่ะจำได้แล้วเคยเล่นตี้นี้เจอบอสตัวนั้นน่ะก็ตายอยู่ดีแต่ว่ามันยืนง่ายกว่านะเอาลองดูลองดู ไม่เป็นไรกูลองเล่นตี้ปัจจุบันนี่แหละอีกสักรอบไปนะนะเอานี่เรากดรีแล้วเหรอโอ้เรากดรีออกมาแล้วอ่ะจริงอเล็กชิโน่ก็ไม่ได้อ่อนมากนะข้างบนอ่ะผมว่าก็ต้องเป็นตี้พี่นิวอยู่ดีอ่ะพี่นิวคาซึฮะไซโลเนนอ่ะ อ่ะขอสลับหน่วยขอทำการเล่นครั้งสุดท้ายโดยเราสลับหน่วยการต่อสู้อ่า
形は
เรามีการปรับเปลี่ยนตามภูมิประเทศเล็กน้อย
響け。
จากการวิจัยเล็กน้อย
風の
มาปึ๊บปึ๊บมา buff เต็มสูบมาแล้วครับยิงขอแรงๆรอบนี้ป๊าบอืมรอบนี้แรงกว่ารอบแรกเยอะเลยโอ้โหรอบนี้ buff เต็มขนาดนี้ไม่แรงได้ไงโอ้โหดูดิอ่ะเอา buff ใหม่ก่อนป๊าบปึ๊บปึ๊บอ่ะพี่พี่นิ้วอีกรอบไปหูทีละสามหมื่นเลยวะใช้ได้เอามาทิ้งชิวเตะเตะเบิ้ลอ่าเซโรเนน
どよめく神学
ฮิว
火炎を刻め。
เตะเตะพี่นิวอันติเจ็ดหมื่นและยิงทีละสี่หมื่นกว่าอือเนี่ยโอ้โหแรงจริงโอ้โหเร็วกว่าเยอะเลยเร็วกว่าตี้เมื่อกี้เยอะเลยเร็วกว่าตี้โรมิดเยอะเลยตี้เมื่อกี้มันแบบมันเป็นตี้ hyper bloom ที่ช้าๆไงนี่เร็วกว่าเยอะเลยเห็นปะโอ้โหโอ้โห easy เลยเนี่ยมาเราประหยัดเวลาด้านบนนั่นแหละทีนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเราเป็นตี้ national แบบค่อนข้างเต็มเหมือนกันนะคิดว่าน่าจะน่าจะผ่านนะเนี่ย
師匠の技を
แต่ดาบฟาโวโอ้รู้เลยเบนเน็ตอะต้องเปลี่ยนเป็นฟาโวว่ะถ้าเบนเน็ตเป็นฟาโวจะลื่นกว่านี้นะตี้ที่มีแย่หลันอะ
ここより弱滅
ฟาดเขาให้นี่อันนี้พลังงานรีไม่ค่อยทันเห็นปะเพราะว่าเย่หลันก็ไม่ได้ถือฟาโวแล้วก็เบนเน็ตก็ไม่ได้ถือฟาโวด้วยนะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างลื่นน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังลื่นอยู่นะเพราะมันคือ national ยังไงล่ะมันคือ national ยังไงล่ะมันก็ยังลื่นอยู่ดีจ้าไรเด้งก็ยังป่าสองแสนอยู่ดีจ้าดู damage ซะก่อนทุกคนเนี่ยโอ้โหนี่แหละคือมหกรรมแห่ง National Party โอ้โหมันแรงเหลือเกินมันแรงแบบมันแรงแบบเทียบกับตี้ที่แล้วไม่ได้เลยอะคนละเรื่องเลยอะนี่เราเอานี้ดีกว่า Elemental Burst Heal ดูมีประโยชน์กับทุกอันเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวนะเราเรียง buff ใหม่ยังไงนะลืมชิงชิวก่อนชิงชิวก่อนอาซื้อฮะมา
山立ち。
อ่ะมาถึงเวลาบ้าบ้าโป๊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 ไปโป๊โป๊โป๊อ่ะสองก๊อกพอเอาใหม่เริ่มใหม่ปึ๊บ
この件はわかるかい？
ปึ๊บ คาซึฮะปั๊บเคเรนเตะเตะปุ๊บมาบัฟมาแล้วไปพี่นิวเฮ้ยเอาพี่นิวไม่มีลูกโป่งเหรอเอาพี่นิวไม่มีลูกโป่งเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่นิวชาร์จเต็มว่ะไอ้ยาพี่นิวชาร์จเต็มหลอดโอ้โหโคตรกาวเอาพี่นิวยืนชาร์จโอ้โหลูกโป่งหาย
この件はわかるか
ตอนแรกนึกว่ามีลูกโป่ง
雲の行く
ลูกโป่งหายขอโทษ
い？
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่มาสร้างลูกโป่งสร้างลูกโป่งหน่อยขอลูกโป่งเออมาแล้วลูกโป่งไป มามามา โอ้โหต่างกันรถไปแล้วจริงนี่ลูกโป่งมึงเลเซอร์ไฟกูเลเซอร์น้ำกูโหดกว่า กูโหดกว่าเยอะอืม เจอลูกโป่งกูหน่อย นี่ไม่กระเด็นด้วย เรียบร้อยโอ้โหเร็วกว่าเดิมเยอะมากๆเร็วกว่าเดิมเยอะมากๆรู้สึกเหมือนทุกคนปลดล็อกพลัง full option อ่ะเดี๋ยวเราจะให้มันร่วงลงมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะซัดเลย ร่วงลงมาปุ๊บซัดเลย เอ้ยร่วงแล้วมา ซัด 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 ซัดแบบนี้แบบนี้สองแสนเจ็ด นี่ นี่ ไอ้บอสตัวนี้เมื่อกี้เวลากูไม่ผ่านนี่ตอนนี้กู กูโรเตทเดียวมึงจะแตกแล้วเนี่ยโอ้โหความแรงต่างกันมโหฬารมาก โอ้โหความแรงต่างกันมโหฬารจริงโอ้โห เดี๋ยวนะขอเก็บพลังงานหน่อยขอเก็บพลังงานไปห้องหน้าหน่อย โอ้โหนี่คือ easy เนี่ย นี่ผ่านแล้วเนี่ย โอ้โหทุกคนเห็นไหม เห็นไหมจัดตี้ใหม่ชีวิตเปลี่ยนโอ้โหตี้แรกฝืนจัดทีเนี้ยเหลือว่าผมจะสามารถเล่นตี้เมื่อกี้เจอไอ้ห้องสุดท้ายได้ไหมนี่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  defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอันนี้ <laughs> ไม่ตายแน่นอน ขอรอดไว้ก่อนเป็นยอดดี จะได้ไม่กาวแค่นั้นแหละ
どよめく神脈、火炎を刻め。じゃあ
ไป พี่นิวไปยิงป้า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  เปิดซ้ำเปิดฟองน้ำแบบเบิ้ล double หูเกือบตายเกือบตายชิงชิวมา ขอฮิวก่อน เซโรเนน เอาซื้อฮะเออขึ้นลงพี่นิวมาดูลุกดูยิงเออโอ้โหเต็ม ซ้ายขวาหน่อยซ้ายขวาหน่อยหลบมาหน่อย โอ้โหไม่ไหวจะตาย เอาคาซึฮะเอ้ยเอาเซโรเนนมาฮิวหน่อย เตะขึ้นลง เรียบร้อยเคลียร์ครับผม ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรอ๋อไอคนอ่อนๆนี่ชิวมาก set up ก่อนได้เดี๋ยวมันจะเรียกลูก
じゃあ行くよ。
ไปลุยไปยิงลูกมันก่อนลูกมันตายแล้วยิงพ่อโอ้โหยิงแรงมากพ่อมันก็คือล้มไปเลย โอเค ไม่ยากแล้วห้องสุดท้ายของเรา เราจะต้องเล่นเหมือนมีสามตัว
話が通じないなら叩くまで。
ไปเลยเด่นโชว์พลังสองแสนสอง ลบ เอาเยหลันมาแทง <laughs> เอาเยหลันมาแทง เล่นใจเย็นเล่นใจเย็นเยหลันแทงหน่อย เยหลันแทงหน่อย ดาบมันมาแล้วเสียงเสียงลิงแทงหน่อยเออ ไรเด่นมาไรเด่นมา ปาดก็ไปแสนสี่ไม่ชี้แล้วน่ะ ลบเอ้ยหลบได้เว้ย กูเอาไรเดนออกอย่างเดียว <laughs> ไรเดนห้ามตายที่เหลือตายได้ขอปาดอีกทีนึงชนะแล้ว อุ้ยมันหนีว่ะตาม หลบหลบเก่งมากยังกับเล่น Elden Ring อดีต Elden Ring player ไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดเสียงหลิงเปิด burst สด มันดาบมันหายไปแล้วเอาไรเดน ไอที่ ชนะแล้วโอ้โหนี่เรื่อง defense บวกมาด้วยเนี่ยเฮ้ยในที่สุดก็ทุลักทุเลนิดหน่อยแต่ก็ผ่านมาได้อย่างสวยงามนะจากการเปลี่ยน เปลี่ยน line up นิดนึง
Meanwhile.
อ้าว อ้าวตายทำไมถึงตาย <laughs> จะกลับขึ้นไปจุดเดิมทำไมคาซึฮะผมตายอย่างนั้นนะ งงจัด อ๋อต้องเอานกบินขึ้นไปเหรอมันสูงเกินกว่าคนธรรมดาจะรับไหวสินะแต่เมื่อกี้ที่มาตอนแรกนี่สูงจริงว่ะโอ้โหมันสูงสูงไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยผมหลงทางว่ะ อ๋อมันแค่ย่อตัวนั้นเอง เฮ้ยกว่าจะปีนมาที่เดิมเหนื่อยมากก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์สำหรับ ไอ ดี นี้นะ <laughs> จัดไปหลายรอบเลยสำหรับ ไอ ดี ของคุณนัทสึก็ค่อนข้างสนุกนะจะเห็นว่าแบบบางทีเราปรับทีมนิดหน่อยแล้วก็ผ่านได้ดีนะนึกถึงทีม National พอดีเลยเพราะเห็นเขามีไรเดน ซี สาม ผมถึงบอกว่าผมยังเชื่อว่าไรเดนเนี่ยยังเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากๆไม่ว่าจะผ่านไปกี่ patch ก็ตามนะ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยโอ้โห damage มันยังแรงอยู่มันต้องบอกว่ามันมันแรงกว่าตัว damage meta หลังๆหลายตัวด้วยซ้ำโดยใช้ทีมแค่สี่ดาวนะคือทีมอเล็กชิโน่อย่างเงี้ยเออแน่นอนหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็อเล็กชิโน่ ซี ศูนย์ นี่ใช่ไรเดน ซี สาม ไรเดน C เยอะกว่าแต่ว่าสังเกตการเล่นง่ายอะไรต่างๆอะไรเงี้ยไรเดนมันเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะผมคิดว่าต่อให้เป็นอเล็กชิโน่ที่แบบมีอาวุธประจำตัวอะไรต่างๆก็อาจจะแรงเท่ากันแต่ว่าจะไม่ได้เล่นง่ายถึงขนาดนี้อะไรเงี้ยนะนี่แบบโอ้โหแล้วเล่นกับทีมสี่ดาวล้วนน่ะสุดยอดนี่ขนาดไม่มีปูแล้วเนี่ยแล้วมาขายไรเดนทำไมเนี่ยไม่ได้ตู้ไรเดนซะหน่อยก็นี่เลยนะตู้พี่นิวนะขายพี่นิวก็ได้นะพี่นิวเหรียญสุดยอดนะเดี๋ยวจะไปเปิดไอดีตัวเองซะหน่อย <laughs> โอเคก็วันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่มา รับชมรีวิวดีตอนนี้กันนะก็ใครอยากได้รีวิวดีแบบนี้เหมือนกันเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ lakoi Play ได้เลยนะครับวันนี้ lakoi ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของไอดีด้วยที่ให้ไอดีมารีวิวนะครับผมวันนี้ lakoi ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย